เบบีจูนกับของขวัญของนางนะคะ จาก artist แล้วก็แม่หนิงค่ะ ดูทางด้านนี้ค่ะ artist ให้ชุดสองชุดนี้มาค่ะ ที่เป็นชุดเซตนี้นะคะ เป็นเซตนี้กับเซตนี้นะคะสองชุดค่ะ แค่นั้นเลย แล้วก็มีถุงเท้าให้มานะคะ ถุงเท้าที่น้องใส่ และก็ชุดนี้ค่ะที่น้องใส่ก็คือแม่หนิงให้มานะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ เซตนี้มีหมวกด้วย แล้วก็เซตนี้เป็นเซตไหมพรมสวยเลยค่ะ เป็นเซตไหมพรมสีแดงนะคะ นี่ แล้วก็เข้ากับรองเท้านี้ แล้วก็มีถุงเท้ายาวจ้ะ นี่ ไม้แขวนเสื้อมุก แม่หนิงเตรียมให้นะคะ แล้วก็ผ้าห่อตัวด้านบนค่ะ แล้วก็เป็นรูปปริ้นจากแม่หนิงเอง เป็นการ์ดนะคะ เป็นการ์ดจาก artist ให้มา แล้วก็นี้จะเป็นใบ cert ของน้องนะคะ จากรัสเซียค่ะ October สองพันยี่สิบเอ็ด น้องหนัก สามกิโลหนึ่ง สามจุดหนึ่ง กิโลนะคะ ยี่สิบห้า นิ้ว เป็นน้องจูน sleep น้องจูน เจ็ด เดือนนะจ๊ะ sleep จากรัสเซียค่ะ และนี่ค่ะเป็น standee อะคริลิกค่ะ เป็น stand อะคริลิกที่แม่หนิงเตรียมให้นะคะ ใส่ถุงผ้าแก้วค่ะ แล้วก็มีนี่ผ้าห่อตัวน้องนะคะ ของขวัญน้องอีกก็เป็นกระต่ายน้อยค่ะ ข้ามมาฝั่งนี้ค่ะ ชุดเซ็ตมากมายจากคาร์เตอร์นะคะ น้องจูนใส่ เก้า เดือนค่ะ เก้า เดือนของคาร์เตอร์ค่อนข้างเล็กนะคะ ถ้าเป็นไซส์อื่นก็น้องน่าจะใส่ประมาณ หกถึงเก้า เดือนค่ะ นี่แล้วก็เป็นเซตนี้น่ารัก bodysuit ใส่กับถุงเท้าน่ารักลายลายสีสี แล้วก็เป็นชุดจากเพจคุณมัมลีแอนนะคะ เป็นชุด bodysuit หมอนสกรีนหน้าน้องของขวัญพรีเมียมจากโรงงานแม่หนิงผลิตให้นะคะ แล้วก็หมอนอรินค่ะ ด้านหลังสกรีนโลโก้แม่หนิง กระเป๋าใส่ของน้อง กระเป๋าใส่น้อง แต่คงใส่ไม่ได้ค่ะ ทะลักมาก เขาตัวใหญ่มาก แล้วก็น้ำหอมกลิ่นแป้งเด็กจากญี่ปุ่นของแม่หนิงนะคะ หวีแปรงแล้วก็เป็นหวีขนตาทำความสะอาดน้องค่ะ ใส่ในถุงยูนิคอร์นน่ารักแบบนี้นะจ๊ะ เอ็นดูมากเลย อ้วนๆ เราไปดูความน่ารักของเจ้าอ้วนกันต่อเลยนะจ๊ะ เบบีจูน เจ็ดเดือน Asleep Realborn ขนาด ยี่สิบห้า นิ้วนะคะ คนนี้เป็นงานสั่งทำตามแบบของแม่หนิง artist เดียวกัน น้องอ้วนๆเลย ใส่ชุด เก้า เดือน อันนี้เป็นชุดที่แม่หนิงเตรียมให้นะคะ แล้วก็จะเป็นถุงเท้าของ artist แม่หนิงทำผมให้ใหม่ แล้วก็มีเซตกิฟต์ให้อีกเพียบเลย ให้กับคุณแม่ไปอีกนะจ๊ะ ลืมใส่ไปในเซตของขวัญทั้งหมด แล้วก็แม่หนิงทำผมให้เขาใหม่ ติดหมีติดโบสวยงาม ผมมัดจุกสองข้างนะคะ แล้วก็ผมของน้องจะเป็นโมแฮร์ แล้วก็จะมีจิ้มลายผมด้วย น่ารักมาก คิ้ว paint ขนตาจิ้มโมแฮร์ ดูรายละเอียดน้องนะคะ ตรงเปลือกตาจะมีพวกเส้นเลือด งามเลย จมูกเจาะนะคะ ดำๆด้านใน อาร์ติสใส่รูโบโบมา อันนี้แม่หนิงทำให้นะคะ จะได้รู้สึกเหมือนคนมีมิติ อาร์ติสนี้เขาชอบทำรูโบมาค่ะ แต่ว่าไม่ทำสีดำด้านใน แม่หนิงก็จัดการทำให้แล้ว จะได้ดูเป็นเหมือนคนนะคะ ผมน้องยาวประมาณปะบ่าค่ะ นี่ แบบนี้เลย ด้านหลังฟูๆหน่อยนะลูกเนาะ ไฟฟ้าสถิต นี่ค่ะ จิ้มเรียงเส้น นี่ เอ็นดูมากเลยค่ะลูก อ้วนๆ ด้านข้างค่ะ เหมือนแกล้งหลับมะ เหมือนน้องแกล้งหลับเนาะ แขนอ้วนมาก จะบอกว่าบอดี้ผ้าที่แม่หนิงสั่งทำมาให้กับเบบีอ่ะ จูนใส่ไม่ได้เพราะว่าเข้าขาเขาไม่ได้ค่ะ น้องก็เลยไม่ได้ไปนะจ๊ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ใส่ตัวนี้เป็นแขนขาเต็มอยู่ละ เขาใส่เสื้อผ้าที่มีแขนกุดขากุดได้แบบนี้สบายเลยค่ะ แล้วก็ชุดนี้ปิดคอด้วย น่ารักไปอีก หลับแล้วหลับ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  ผิวสวยจังเลยค่ะลูก ขาวขาว นี่อมชมพูของแม่หนิงจะเหลืองเหลืองนะคะ ผิวเทียบกัน อันนี้เล็บน้องค่ะ โฟกัสสิลูก สวย นี่ เท้าก็น้องจะใส่รองเท้าประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด นะคะ นี่เท้าน้อง ไอ้จิ๋วจิ๋วเนี่ย สิบสอง นะคะ เอามาให้น้องกอดก็จะน่ารักมาก ดูสิ ขนาด ใหญ่ไปเลย นี่ น่ารักไหมคะ อืม น้องจูน อ้วนเอ้ย น่ารักจัง นี่ เดี๋ยวไปดูเทียบแฝดกับของแม่หนิงกันนะคะ ว่าน่ารักแค่ไหน แล้วก็เดี๋ยวแม่หนิงจะเปลี่ยนชุดให้เขาเป็นใส่ชุดแฝด แล้วก็ไปดูภาพนิ่งของน้องคู่กันได้เลยนะคะ เอ็นดูมากเลยค่ะ
เป็นหนึ่งวันที่ไม่มีผู้คน ไม่ต้องร้อนรนผู้คนมากมาย วันช่างดีไม่มีวุ่นวายที่มองไปก็เจอเพียงแต่เธอและฉัน มองออกไปที่ถนน ไม่มีรถยนต์ไม่มีม่านควัน มีแต่เธอและตัวฉัน ฉันเป็นวันที่ดีนั่นเป็นเพราะมันเป็นแค่ความฝัน วันแห่งจินตนาการได้แต่ฝันไปเราไม่เคยเห็นมัน เพียงปล่อยใจให้ความฝัน เตือนว่าอย่าคิดมากไปสุดท้ายทุกวันก็คือทุกวัน เป็นหนึ่งวันที่ดวงจันทร์ร้องเพลง มีฟ้าบรรเลงส่งแทนเสียงดัง ดาวส่องแสงให้คนนั่งฟัง ที่ทุกครั้งได้ฟังก็ยังเก็บไปฝัน มองออกไปสุดขอบฟ้า ไม่มีรถราแข่งแสงแย่งกัน มีแต่เธอและตัวฉัน ฉันเป็นวันที่ดีนั่นเป็นเพราะมันเป็นแค่ความฝัน วันแห่งจินตนาการได้แต่ฝันไปเราไม่เคยเห็นมัน เพียงปล่อยใจให้ความฝัน